บทที่ 7 ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะรอดพ้น
หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์สี่องค์ยืนอยู่ที่มุมทั้งสี่ของแผ่นดิน กำลังควบคุมลมทั้งสี่ทิศของแผ่นดินมิให้พัดบนบกหรือในทะเล หรือพัดต้นไม้ใดๆข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออก ถือตราของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ทูตสวรรค์องค์นั้นร้องเสียงดัง บอกทูตสวรรค์ทั้งสี่องค์ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำลายแผ่นดินและทะเลว่า
อย่าทำลายแผ่นดินหรือทะเลหรือต้นไม้จนกว่าเราจะได้ประทับตราไว้ที่หน้าผากของบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าของเรา
และข้าพเจ้าได้ยินว่าผู้ที่ได้รับการประทับตรา มีจำนวน 144,000 คน ผู้รับการประทับตราเหล่านี้มาจากทุกเผ่าของชาวอิสราเอล ผู้ได้รับการประทับตราจากเผ่ายูดาห์ มี 12,000 คน จากเผ่ารูเบน 12,000 คน จากเผ่ากาด 12,000 คน จากเผ่าอาเชอร์ 12,000 คน จากเผ่านัฟทาลี 12,000 คน จากเผ่ามนัสเส 12,000 คน จากเผ่าซิเมโอน 12,000 คน จากเผ่าเลวี 12,000 คน จากเผ่าอิสซาคา 12,000 คน จากเผ่าเสบูลุน 12,000 คน จากเผ่าโยเซฟ 12,000 คน และจากเผ่าเบนยามิน 12,000 คน
รางวัลของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์
หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นนิมิต ประชาชนมากมายเหลือคณานับจากทุกชาติทุกเผ่าทุกประเทศและทุกภาษา กำลังยืนอยู่เฉพาะพระบัลลังก์ และเฉพาะพระพักตร์ลูกแกะ ทุกคนสวมเสื้อขาวถือใบปาล์ม ร้องสรรเสริญเสียงดังว่า
ความรอดพ้นเป็นของพระเจ้าของเรา ผู้ประทับอยู่บนพระบัลลังก์และเป็นของลูกแกะ
ทูตสวรรค์ทั้งหลายที่ยืนอยู่รอบพระบัลลังก์ รอบผู้อาวุโส และรอบผู้มีชีวิตทั้งสี่ตน ต่างกราบลงหน้าพระบัลลังก์ ศีรษะจรดพื้นนมัสการพระเจ้าว่า
อาเมน คำถวายพระพร พระสิริรุ่งโรจน์ พระปรีชาญาณ คำขอบพระคุณ พระเกียรติยศ พระอานุภาพ และพระพลานุภาพ เป็นของพระเจ้าของเราตลอดนิรันดร อาเมน
ผู้อาวุโสคนหนึ่งถามข้าพเจ้าว่า คนที่สวมเสื้อขาวเหล่านี้เป็นใคร และมาจากไหน ข้าพเจ้าตอบว่า นายขอรับ ท่านก็รู้อยู่แล้ว เขาจึงบอกข้าพเจ้าว่า คนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาวในพระโลหิตของลูกแกะ ดังนั้นเขาจึงอยู่หน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้า จะรับใช้พระองค์ ทั้งกลางวันกลางคืนในพระวิหารของพระองค์ พระองค์ผู้ประทับบนพระบัลลังก์จะทรงพำนักอยู่กับเขา เขาทั้งหลายจะไม่หิวหรือกระหายอีกเลย แสงแดดหรือความร้อนจะไม่แผดเผาเขาอีก เพราะลูกแกะที่ประทับยืนอยู่กลางพระบัลลังก์ จะทรงเลี้ยงดูเขา จะทรงนำเขาไปยังธารน้ำพุแห่งชีวิต และพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากดวงตาของเขา